อิตาเลเซียสร้างตำนานลดแหลกอีกแล้ว ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จัดตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้เท่านั้น จัดที่โกดัง Best Bonded Warehouse ซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบ สิบเอ็ด โมงถึง หก โมงเย็น ใครซื้อครบแสนลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สามแสนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ในงานก็มีสารพัดไวน์
หลากหลายชนิดหลากหลายขนาด
ที่เห็นราคาแล้วต้องหวั่นใจ
แล้วก็มีพรีเมียมไวน์ด้วยจ้า
ลองส่องกันเองนะทุกคน นอกเหนือจากไวน์ก็มีแก๊งสปิริตอื่นๆด้วย อันนี้โซนญี่ปุ่น
อันนี้สาเก
มีให้เลือกเยอะมาก เครื่องดื่มจากเกาหลีก็ราคากรี๊ดสนั่น
เหล้าจีนชื่อดังในตำนานก็มา
มีแบบขวดละพันห้าเฉย
ใครอยากรู้ขวดไหนรสชาติเป็นยังไงก็มีให้ชิมกันด้วยนะจ๊ะ ทั้งไวน์ทั้งเครื่องดื่มอื่นๆมากมาย
และนี่โซนชาชัก
ไม่ใช่แหละ เขามีพวก houseware ต่างๆด้วย ทีเด็ดเลยชอสวีเซลแก้วคริสตัลดังจากเยอรมัน ใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อย่างอื่นก็ลดเยอะ กาแฟอิลลี่
น้ำแร่ซานเบเนเดตโต
หนึ่งแถมหนึ่งนม plant-based โอราซิ
จากอิตาลี
ไซรัปโมนินฝรั่งเศส มาก่อนมาเร็วของครบช็อปดีชิมเพลินเดินไม่ตรง อิตาเลเซีย Warehouse Sale ลดยกคลัง